วันนี้เราจะมาทำอะไรคะคุณแก้ว
เราจะมาเก็บใบมะละกอเพื่อที่จะไปกำจัดหอยในอ่างบัวนะคะ เป็นวิธีการธรรมชาติที่ไม่ต้องใช้สารเคมีเนาะ
ค่ะ
เราก็เลือกเอาใบอ่อนๆเขาเลย บ้านใครมีนี่ใช้ได้เลยนะคะ
เด็ดอย่างนี้แล้วก็ไปแช่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เด็ดอย่างนี้แล้วก็ไปแช่เลย เราจะแช่ไว้ช่วงกลางคืน แล้วตอนเช้าเราก็มาเก็บออก หอยก็จะเกาะตรงนี้ค่ะ
อืม หอยที่มากินใบบัวเนี่ยเหรอคะคุณแก้ว
มาเกาะ ใช่ค่ะ เขาจะมาเขาจะมากินใบมะละกอแทนไงเขาก็จะมาเกาะกินใบเนี่ยใบมันอ่อนเนาะ
อืม โอ้ ครับ
แล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะยกออกได้เลย ไม่ต้องไปฆ่าหอย
โอ
แล้วก็ไม่ต้อ้งเด็ดใบบัวของเราทิ้งค่ะเนี่ยวิธีง่ายๆเล้ย
โอ เออเป็นวิธีกำจัดหอย แบบธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ โอเค
เรียบร้อยไปเดี๋ยวเราจะไปคว่ำในอ่างนะคะ
ค่ะ
ถ้าอ่างเราถ้าอ่างเล็กๆอ่างที่เรา
ค่ะ
พื้นฐานทั่วไปที่เราอยู่บ้านเราก็ใส่ใบเดียวก็ได้ที่ประมาณหกสิบถึงแปดสิบเซนนะคะ ที่ไม่ใหญ่แต่นี้อ่างกว้างเราก็วางไว้เป็นจุดอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ คว่ำลงเลยใช่ไหมคะ
คว่ำลงเพราะว่าตอนหยิบออกมันก็จะหยิบง่ายลูกก้านมันไง
โอ
เดี๋ยวเขาก็มากิน
้ อันนี้ทิ้งไว้เอ่อนานแค่ไหนคะคุณแก้ว
ก็ พรุ่งนี้เช้าก็
พรุ่งนี้เช้าค่อยมาเก็บ
ใช่ก็มาออกใช่ทีนี้ มีหอยมันจะมีหอยมาเกาะกินตามใบมะละกออย่างเงี้ยแทนที่จะไปเกาะใบบัวนะคะ เราก็ หยิบทิ้งเลยค่ะ เอาไปทิ้งไกลๆทิ้งใส่ถุงทิ้งขยะก็ได้เนี่ย อันเนี้ยวิธีนี้น่าจะพอช่วยได้บ้างนะคะ แต่ว่าไม่ควรที่จะแช่ใบมะละกอ คือเราต้องต้องเก็บออกทุกเช้าแหละ ถ้าเราแช่ไว้หลายวันนะใบมะละกอมันจะเปื่อย เปื่อยในอ่างของเราเนาะ เราก็จะทำให้น้ำเสียได้ ลองดูกันนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้ความรู้ดีๆ จากบ้านบัวแก้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โอเค